กิจพัฒกรเจตกุลประสูติสามเณรติณณ์ นะซึ่งจะเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาเป็นองค์พระธรรมกถึก แสดงพระธรรมเทศนาในช่วงเย็นวันนี้ในหัวข้อกตัญญู ต่อครูอาจารย์ ซึ่ง ในวันที่น้องสามเณรยังไม่ได้บวชนะครับเป็นเยาวชนผ้าขาวได้มีความตั้งใจและมีจุดมุ่งหมายปณิธานตั้งมั่นว่า ผมเป็นคนโมโหง่ายและอยู่ไม่นิ่ง ผมเชื่อว่าการบวชจะช่วยให้ผมมีสติและสงบนิ่งมากขึ้นฉะนั้นเราลองดูว่าน้องสามเณรมีความเปลี่ยนแปลงและถ่ายทอดองค์ความรู้ธรรมะอย่างนี้ได้อย่างไร ดังนั้น ในช่วงต่อจากนี้ไปขอเจริญพรศาสนพิธีกรได้อาราธนาธรรมเป็นลำดับสืบต่อไปขอเจริญพรเรียนเชิญครับ
สาธุ พระมาจโรกาธิปติสหัมปติกอัญชรีอธิวรังอายาจทา สันติทะสตาปารชักขชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมังติณ บัดนี้ ลูกเณรจะแสดงพระธรรมเทศนาเรื่อง ความกตัญญูต่อครูอาจารย์ เพื่อเพิ่มพูนศรัทธาประดับปัญญาบารมีแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ชีวิตของลูกเณรเริ่มที่พ่อก่อที่แม่ ปรับแก้ที่โรงเรียนปรับเปลี่ยนที่วัด ลูกเณรมีความโชคดีมากที่ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อกับแม่ พ่อกับแม่เคยบอกกับลูกเณรว่า ลูกเณรคือของขวัญที่ดีที่สุดของชีวิตพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ถือว่าเป็นครูคนแรกของลูกเณรสอนให้เดินให้กินให้นอนให้พูดและสอนอีกหลายอย่างในชีวิต ท่านให้เลือดให้เนื้อให้ลมหายใจคอยเลี้ยงดูตั้งแต่เล็กจนถึงตอนนี้ ถ้าไม่มี ลูก เณร ถ้าไม่มีพ่อแม่ลูกเณรคงไม่เป็นสามเณรติณณ์ในวันนี้ขอบคุณพ่อแม่นะครับที่ คอย เป็นทุกอย่างให้กับผม ถึงแม้บางครั้งผมจะดื้อผมจะไม่เชื่อฟังผมจะเถียงบ้างแต่พ่อแม่ก็ไม่เคยจากผมไปไหนผมรักพ่อแม่นะครับ ชีวิตของลูกเณร นอกจากมีพ่อแม่เป็นครูคนแรกแล้ว ยังมีครูที่โรงเรียน เปรียบเสมือนพ่อแม่คนที่สอง เพราะท่านคอยให้ความเมตตา ให้ความรัก ให้ความรู้ จนอ่านออกเขียนได้ สอนให้รู้รับผิดชอบชั่วดี ลูกเณรจำได้ดีว่า วันแรกที่ไปโรงเรียน วันที่จากพ่อแม่เป็นครั้งแรก คุณครูคอยปลอบให้กำลังใจ คอยสอนความรู้ใหม่ๆ จนทำให้ลูกเณรรู้สึกอยากไปโรงเรียน เพราะว่าคุณครูสอนสนุกมาก การที่ลูกเณรยอมหยุดเรียน1 เดือน และมาบวชในโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมในครั้งนี้ ทำให้ลูกเณรได้มีครูทางธรรม คือพระพุทธเจ้า พระธรรมคำสอน ซึ่งถูกถ่ายทอดคำสอน ผ่านคณะพระอาจารย์ตลอดเวลา1 เดือน พระอาจารย์ท่านสอนเรื่อง การกราบพระเปลี่ยนชีวิต ให้เอาการกราบพระเป็นต้นแบบแห่งการดำเนินชีวิต คือให้กราบด้วยความรู้สึกตัว กราบด้วยความรู้สึกเต็มร้อย กราบด้วยความเต็มใจ ใส่ใจ เอาใจไปอยู่กับการกราบ กราบด้วยจิตเลื่อมใส กราบด้วยใจศรัทธา เอาต้นแบบของการกราบไปทำกิจกรรมอื่นๆ คือใส่ใจ ตั้งใจกับทุกสิ่งที่ทำ แล้วเราก็จะมีความสุข ยกตัวอย่างช่วงฉันภัตตาหาร พระอาจารย์บอส คอยเตือนสติให้ความรู้ บางครั้งก็เล่านิทานให้ฟัง ทำให้ลูกเณรมีสติมากขึ้น สามารถฉันอาหารได้อย่างสำรวม ตักอาหารพอดีฉัน ก่อนที่ลูกเณรจะมาบวช จะทานอาหารไม่สำรวม บางครั้งก็อ่านหนังสือไปด้วย ดูหนังไปด้วย มักจะทานอาหารไม่หมด ก่อนที่จะนอนจำวัด ลูกเณรก็จะได้กราบบูชาคุณพระรัตนตรัย จากนั้นก็กราบบูชาคุณบิดามารดา กราบบูชาคุณครูทั้งทางโลกและทางธรรม บทเริ่มต้นกราบด้วย พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา จบท้ายด้วย มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ คารุอุปชาอาจริยะคุณังอหังวันทามิ จากนั้นก็นั่งสมาธิ น้อมระลึกถึงคุณของครูอุปชาทางธรรมและทางโลก และตั้งจิตแผ่บุญกุศลที่ได้สั่งสมความดีในทุกๆวันให้แก่ท่าน การระลึกถึงคำสอนของพ่อแม่ ครูอาจารย์ แล้วน้อมนำมาปฏิบัติ ก็เรียกได้ว่าเป็นการกตัญญูต่อครูอาจารย์ ลูกเณรขอยกตัวอย่าง บุคคลผู้เป็นยอดกตัญญูในพระพุทธศาสนามาเล่าให้ฟังคือ พระสารีบุตร ท่านได้รับยกย่องว่าเป็นเลิศด้านปัญญา และท่านยังได้รับยกย่องว่าเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที ท่านได้ฟังธรรมะจากพระอัสสชิ ได้ดวงตาเห็นธรรม เมื่อออกบวชแล้วก่อนจะจำวัด ท่านจะระลึกถึงพระอาจารย์คือพระอัสสชิ ว่าท่านอยู่ทางทิศไหน ท่านก็จะยกมือไหว้และนอนหันศีรษะไปทางทิศนั้นเป็นการบูชาคุณพระอาจารย์ ท้ายที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมในครั้งนี้ ลูกเณรขอขอบคุณญาติโยมที่ติดตามรับชมสามเณรขอขอบคุณคุณครูทุกท่าน รวมถึงขอบคุณประสบการณ์ใน การได้มาเรียนรู้ในห้องเรียนธรรมะแห่งนี้ ขอให้คุณครูทุกท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ประสงค์สิ่งใดซึ่งประกอบด้วยธรรม ขอความประสงค์นั้นจนพลันสำเร็จทุกประการ แสดงพระธรรมเทศนาก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังด้วยประการ ฉะนี้
สาธุ ศิษย์สารพัดครูเหมือนงูสารพัดพิษ เริ่มที่พ่อก่อที่แม่แก้ไขที่โรงเรียน และเสริมสร้างคุณธรรมที่วัด นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่น้องสามเณรติณณ์ได้ แสดงพระธรรมเทศนา เป็นพระธรรมเทศนาไพเราะตั้งแต่เริ่มต้นท่ามกลางและที่สุด มองเห็นใบหน้าของโยมพ่อโยมแม่ของสามเณรติณณ์แล้วพระอาจารย์ก็อิ่มบุญ นะได้ฟังพระธรรมเทศนาของน้องสามเณรติณณ์แล้วนะซาบซึ้งและสามารถนำไป ใช้ในชีวิตประจำวันได้ น้องสามเณรติณณ์ยอมที่จะหยุดเรียน1เดือนเต็มๆ เพราะว่าตอนนี้เพื่อนเพื่อนได้เรียนหนังสือแล้ว แต่น้องสามเณรติณณ์ยอมที่จะสละ ความรู้ตรงนั้นเพื่อมาเติมเต็มนำทักษะชีวิตครับ ตรงนั้นเป็นทักษะ วิชาชีพ แต่ตรงนี้เป็นทักษะชีวิตไม่มีที่ไหน ซื้อได้นอกจากที่นี่โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์จ่ายเงินเลยสักบาทหนึ่งนะครับขอเจริญพรโยมพ่อโยมแม่ของสามเณรติณณ์นะถวาย ไทยธรรมกันเทศเพื่อเป็นการบูชาธรรม นะแล้วก็นิมนต์น้องสามเณรติณณ์นะครับ เป็นภาระหน้าที่ของลูกผู้ชาย ครั้งหนึ่งในชีวิตเมื่อได้บวช เมื่อได้บวชในพระพุทธศาสนาแล้ว ก่อนที่จะสึก ต้องเทศนา นะถ้ารูปไหนสึกแล้วยังไม่เทศโปรดพ่อแม่ถือว่ายังไม่ครบองค์ ดังนั้นน้องสามเณรได้แสดงพระธรรมเทศนาโปรดโยมพ่อโยมแม่แล้ว ถือว่าได้แสดงออกเรียกว่าเป็นการให้กตเวทีก็จะเริ่มพรนั่งเก้าอี้รับรองนะครับ